สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ด้านหลังผมนี่โล่งเลยพี่น้องเอ้ย นี่ดู โน่นแม่พี่บ่าวกำลังฟันฟืนอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงโน้น หลังจากที่เขาเอาต้นยูคาเอาไปขายหมดแล้ว มันก็เลยโล่งนะ อ่ะ เราก็มาพูดคุยกันนะทุกท่าน หลังจากที่ผมนะทุกท่านได้ทำครัวนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำครัวให้กับสามารถแล้วก็ลุงศาสตร์นะทุกท่าน ซึ่ง FC นะ FC หลายท่านนะก็แนะนำกันหลายหลายแบบนะ แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็อยากได้แบบนี้ อันนี้คือเขาก็ไม่ได้ว่าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้หรอกนะ ผมก็เลยแอบถามนะว่าสะดวกแบบไหน เพราะอะไรรู้ไหมทุกท่าน เพราะว่าครัวเนี่ยเขาใช้งานจริงนะ เขาใช้งานจริง แล้วก็เขาต้องอยู่ตรงนั้นตลอดนะฮะ ส่วนตัวบ้านเนี่ย เราจะไปถามเขาว่าเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่มีความรู้ในการทำบ้านว่าต้องทำแบบไหน ต้องทำแบบไหน เราก็ทำให้ไปเลย แต่ห้องครัวเนี่ยนะ เขาเคยใช้แบบไหน มันก็ต้องทำแบบนั้นนะฮะทุกท่าน ซึ่งผมก็ถามนะ FC ก็คอมเมนต์เยอะอยู่แหละว่าให้กั้น บางคนก็บอกให้กั้นขึ้นสูงเลยในอนาคต ฝนตก เดี๋ยวฝนมันสาดนะฮะ ซึ่งผมอยากจะบอกว่า เวลาฝนตกนะ เวลาพายุเข้านะทุกท่าน เวลาฝนตกนะมันน้อย มันไม่ได้มีฝนสาดทุกวัน สมมุติว่าฝนตก มันจะมีแค่นานๆ จะมีทีที่มันมีลมแรง แต่มันก็ไม่ได้ลมแรงตลอด 24 ชั่วโมง มันจะลมแรงแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะทุกท่าน อันนี้คือเล่าให้ฟังนะ แถวบ้านผมเวลาฝนตกเนี่ย ตกเต็มที่เลยนะ ไม่เคยถึงชั่วโมง ตกเวลาฝนตกแล้วก็มันสาดเข้ามานะไม่ถึงชั่วโมง บางทีฝนตกทั้งวันแต่ตกริน ซึ่งฝนตกรินเนี่ยมันจะไม่มีลมไม่มีอะไร มันก็จะตกลงมาปรอยๆนะ ซึ่งหลังคาที่เราทำให้เนี่ย ปีกยื่นทั้งซ้ายและขวาแล้วก็หน้าและหลังนะ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยยังไงก็ไม่เปียก ยกเว้นฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง ซึ่งมันมีน้อยมาก แล้วเวลาทุกครั้งที่มันมี มันไม่เคยถึงชั่วโมงสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขาจะนึ่งข้าวหรือว่าอะไรเนี่ย แค่ชั่วโมงเดียว ถ้าเกิดสมมุติว่าฝนตกนะ ผมว่ามันไม่ยากหรอกนะท่าน และอีกอย่างนะฮะ ผมให้เขาเลือกแล้วนะ อันนี้ผมให้เขาเลือกเลยนะ ซึ่งตอนทำบ้านเนี่ย เราไม่ได้ให้เขาเลือกว่าเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ เราทำให้เลย ตามที่เราเคยทำ พอเรามาทำครัวปุ๊บ ผมก็ให้เขาเลือกสถานที่นะ ทำครัวเนี่ย ผมให้เขาเลือกสถานที่ แต่ความกว้างความใหญ่เนี่ย ผมไม่ได้ให้เขาเลือกนะ ผมทำให้เองตามพื้นที่นะทุกท่าน ความสูงผมให้เขาเลือก จะเอาสูงแค่ไหนนะครับ ซึ่งลุงศาสตร์แกก็บอกว่าแกไม่ได้อยากได้ครัวสูง แกอยากให้มันเลยหัวนิดนึง เดินแล้วหัวไม่ชนนะ ก็จัดให้ตามคำขอนะ เดินแล้วหัวไม่ชนนะครับ ของสามารถก็เอาเหมือนกัน เดินแล้วหัวไม่ชน มันไม่ต้องก้มเวลาเดินนะครับ จัดไปนะ ซึ่งครัวอยู่บ้านผมเนี่ย ที่ผมทำข้างหลังเนี่ย เดินแล้วหัวชน ต้องก้มเวลาเข้าไปนะ ต้องก้ม เพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ย มันไม่ได้มีวัสดุอุปกรณ์เหมือนที่เราไปทำจิตอาสานะท่าน ผมเอาไม้เท่าที่มีนะ ไม้อันสูงก็ไม่มี ผมก็เลยเอาที่มีแล้วกัน มันก็ต้องได้ก้มไปนะ เพราะฉะนั้นนะฮะ สิ่งที่ FC คอมเมนต์มานะ ผมเข้าใจแล้วก็เข้าใจเป็นอย่างดีนะทุกท่าน แต่นะ คนที่เขาใช้งานแล้วอยู่จริงๆ เนี่ย ก็จะเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ เราทำให้เขานะ ผมก็เอาตามที่เขาใช้งาน เขาอยากได้แบบไหนนะ จัดให้ตามนั้น ความสูงของแผ่นที่เราแอ้มไปนะครับ ของลุงศาสตร์อยากได้กี่ฝั่ง ผมถึงได้บอกไง ผมสามารถทำให้ได้ทั้งสี่ฝั่งเลย และทำประตูปิดเปิดให้ได้ด้วยนะครับ แต่เขาไม่เอาพี่น้อง เขาอยากได้แค่นั้นนะครับ เขาสะดวกแค่นั้น เหมือนลุงศาสตร์แกบอกเหตุผลนั่นแหละ สาเหตุที่แกให้แอ้มฝาแค่ฝั่งเดียว แล้วก็ไม่ต้องสูงมากเนี่ย เป็นเพราะว่าแกอยากให้ลมมันระบายเข้า แล้วก็แกอยากเอาฟืนอันใหญ่ๆ ท่อนยาวๆ เนี่ยมาวางสุมไฟนะ ถ้าแอ้มฝาทั้งสี่ด้าน แกก็ยกเข้าลำบาก แล้วก็มันก็ใส่ไม่ได้ แกก็ต้องใช้เฉพาะฟืนเล็กๆ นะครับ ผมก็เลย เอา งั้นก็ ผมก็ถามตั้งสองสามรอบนะ ไม่ใช่ผมไม่ถามนะ แน่ใจแล้วเหรอว่าจะเอาแบบนี้ มั่นใจแล้วใช่ไหม ผมถามแล้วถามอีก แกก็ยืนยันคำเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้องครัวเนี่ย ผมก็เลยยึดตามเจ้าของบ้านเขาอยากได้ เขาอยากได้แบบนั้น เขาอยากสะดวกแบบนั้น และวันนี้ผมจะไปทำชั้นวางของให้ ผมจะไปทำที่วางสำหรับ เป็นที่วางเครื่องปรุงเนาะ เป็นที่วางเครื่องปรุงนะครับ เป็นที่วางเครื่องปรุง เครื่องปรุงอะไรต่างๆ นะทุกท่าน เอาไว้สำหรับวางหม้อวางอะไรนะ และอาจจะนะ วันนี้อาจจะไปทำที่แขวน วันนี้อาจจะเก็บรายละเอียดในครัวให้มันเสร็จ ทำที่ห้อยหม้อ แล้วก็ทำที่วางเครื่องปรุง หม้อหุงข้าวอะไรต่างๆ นี่ครับ อาจจะดูก่อนว่ามันจะแบบยังไง ก็อาจจะให้เขาเอาไว้เฉพาะเครื่องปรุงอะไร อยู่บ้านนอกเราส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เรื่องเครื่องปรุง เพราะบ้านทั่วไปเขาก็ประมาณนี้นะครับ ครัวเขาก็ไม่ได้มีใครล็อกหรอก เหมือนครัวบ้านผมเนี่ยก็ไม่ได้ล็อกนะ ใครเข้าออกก็ได้หมดแหละนะท่าน มันก็ไม่ได้มีอะไรหาย สิ่งที่บ้านลุงศาสตร์จะหายบ่อยๆ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมทุกท่าน มีข้าวสาร ข้าวสารเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ ข้าวสารเนี่ยเอาไว้ข้างนอกหายนะฮะ เขาขโมยเอาไปขาย ไอ้พวกเครื่องปรุง ไม่ว่าจะเป็นผงชูรสหรือปลาร้าหรือซอสเซิร์ชอะไรต่างๆ เนี่ย เอาไว้ข้างนอกได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาเอาไปขายต่อไม่ได้นะครับ สิ่งที่มันจะหายก็คือพวกข้าวสารนะครับ ประมาณนี้ เห็นวันนั้นบอกว่าสบู่ก็เคยหาย สบู่ก็เคยหาย งั้นก็เวลาอาบน้ำเสร็จก็ล็อกประตูเอาไว้ในห้องน้ำไปเลย สบู่จบเรื่องสบู่ ไม่ต้องเอาสบู่ไปไว้ในตัวบ้าน เดี๋ยวจะใส่หูช้าง แล้วก็ล็อกเอาไว้ในห้องน้ำไป จะได้จบ ทำห้องน้ำให้มันล็อกได้ก็จบ เอาสบู่แล้วก็ล็อกไว้ในนั้นนะครับ ไอ้เครื่องปรุงเนี่ยไม่มีหาย เท่าที่ผมสอบถามดู ไอ้เครื่องปรุงกับข้าวเนี่ยไม่ค่อยหาย เครื่องครัว แต่ที่หายคือเคยหายคือสบู่แล้วก็ข้าวนะ ข้าวสารนะท่าน ข้าวสารก็ล็อกเอาไว้ในบ้าน จบนะครับ เครื่องครัวเนี่ยมันเอาไปขายต่อยากนะทุกท่าน อยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็เหมือนที่ผมบอกกันแหละ มันเป็นแหล่งของมันนะ เป็นแหล่งของมัน เหมือนบ้านเขียวอะแหละ บ้านเขียวเนี่ยเอาทรัพย์สินมีค่าเอาไว้ไม่ได้นะทุกท่าน หายหมดนะครับ บางทีก็วิศวะหลอยเอาไปขาย บางทีก็คนแถวนั้นแหละ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมัน เอาก็ต้องยอมรับเลยว่าตรงนั้นนะมันเป็นแหล่งนะ มันเป็นแหล่งตรงนั้นอ่ะ มันเป็นแหล่งของมันนะครับ แหล่งวัยรุ่นมั่วสุม แล้วก็ พวกขี้เหล้าเมายากันเยอะตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นทางไปป่าช้านะครับ นะฮะทุกท่าน มันเป็นทางลับตาคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านหลังนี้เนี่ย ครัวเนี่ย เขาอยากได้แบบนี้ก็จัดให้ตามที่เขาอยากได้นะ อันไหนที่มันมีค่า หม้อหุงข้าวอะไรต่างๆ เขาก็ไปเก็บไว้ในบ้าน บ้านมันล็อกได้นะ หม้อหุงข้าวใบเดียวคงจะเอาไว้ในบ้านไม่เป็นไรหรอกมั้ง เวลาจะหุงค่อยหิ้วออกมาข้างนอกก็ได้นะครับ เบื้องต้นผมก็จะไปทำที่วางซอสที่วางอะไรให้มันอยู่บน ไม่ให้หมามันถึงนะครับ นะ ตามนั้นนะทุกท่านนะครับ นะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม